สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เข้าใจผิดมา 20 ปี หนุ่ม คงกระพันสุดอัดอั้น เผยเรื่องที่ถูกเข้าใจผิดมากกว่า 20 ปี หนุ่ม คงกระพันเฉลยแล้ว ความจริงที่เข้าใจผิดกันมา 20 ปี มีหลายคนหงายเงิบ เพราะหลายๆคนจำหนุ่ม คงกระพันสลับกับเก่งชาติชายนั่นเอง บอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องทำให้หลายๆคนตกใจ เมื่อหนุ่ม คงกระพันพิธีกรชื่อดังได้ออกมาเฉลยความจริง ที่หลายๆคนยังชอบสับสนจำสลับและทักผิดว่าหนุ่ม คงกระพันเป็นเก่งชาติชาย และถูกทักผิดทักถูกมากกว่า 20 ปี โดยงานนี้หนุ่ม คงกระพันสุดอัดอั้นความจริงที่เข้าใจผิดกันมา 20 ปี มีหลายคนหงายเงิบ โดยได้โพสต์รูปคู่เก่งชาติชาย พร้อมแจ้งว่าทั้งคู่ไม่ใช่คนเดียวกัน อย่าจำสลับ งานนี้เพื่อนๆในวงการเข้ามาแซวกันสนั่นเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ